สวัสดีครับ พบกับ Nissan Navara ครับ ปี 2015 นะครับ สีขาวลายสวยๆนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา 349,000 บาทครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 150,000 กิโลนะครับ ตัวยกสูงนะครับ VG Car Center นะครับ สนใจ จัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดติดต่อเซลล์พานมานะครับ รถอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ ข้างหน้า สภาพโดยรวมครับ เกือบ 100% นะครับ สภาพล้อยางเต็มครับ ยางใหม่ นี่ครับ พยายามให้ดูเลยยางเต็มนะครับ ยางใหม่ สนใจติดต่อเซลล์พานมาได้นะครับ สวัสดีครับ